สวัสดีเพื่อนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมาสไรเดอร์เซเบอร์กันนะฮะ ตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยผมดูถึงตอนที่ 9 แล้วนะครับ ซึ่งในตอนที่ 9 เนี่ยมันน่าจะมีมาสไรเดอร์ค่อนข้างครบแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมาสไรเดอร์เซเบอร์มาสไรเดอร์เบลด มาสไรเดอร์เอสบาต้านะฮะ มาสไรเดอร์เคนซัส มาสไรเดอร์บัตเตอร์แล้วก็มาสไรเดอร์สแลชนะฮะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่านะฮะ แต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะฮะ ว่ามาสไรเดอร์เซเบอร์เท่าที่ผมดูมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างแตกต่างจากมาสไรเดอร์เรื่องก่อนๆนะฮะ เนื่องจากตั้งแต่มาสไรเดอร์ริวคีเป็นต้นมามาสไรเดอร์ส่วนใหญ่จะสู้กันเองซะส่วนใหญ่ สู้กันด้วยจุดประสงค์ต่างๆของเรื่องนั้นๆ แต่มาสไรเดอร์เรื่องนี้จะแตกต่างออกไปตรงที่ว่ามาสไรเดอร์จะไม่สู้กันเอง แต่จะร่วมมือกันต่อสู้และจะแยกฝั่งปีศาจกับไรเดอร์อย่างชัดเจน มีฐานทัพลับและมีผู้ที่เป็นให้คำปรึกษานะครับที่เป็นตัวละครผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ซึ่งเธอคนนี้ชื่อว่าโซเฟีย โซเฟียเธอเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งภาคีซอออฟโลกอนนะฮะ เธอมีจุดมุ่งหมายหวังจะสร้างสมดุลของโลกมนุษย์และวันเดอร์เวิลด์ซึ่งจะคล้ายๆกับเซนไตมากๆ ตรงที่ว่าจะมีคนคอยบัญชาการเหล่าฮีโร่เพื่อให้ไปสู้กับปีศาจและฐานทัพลับของปีศาจที่เป็นหลักเป็นแหล่งมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับเซนไตไปอีก เพราะโดยปกติแล้วเท่าที่ผมเคยดูมาสไรเดอร์ส่วนใหญ่ปีศาจจะไม่ค่อยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแต่เท่าไหร่ และตอนนี้มีมาสไรเดอร์ทั้งหมด 6 คนถูกต้องไหมฮะหนำซ้ำยังมีเพลงจบซึ่งเหมือนกับไรเดอร์เหมือนกับเซนไตอีก ส่วนตัวเอกของเรื่องยังเป็นทีมมังกรที่เป็นชุดสีแดงเป็นทีมหลักของเรื่อง แล้วยังไม่จบเท่านี้นะฮะ ยังมีตัวละครนะฮะที่ชื่อว่าทัสเซลที่เป็นผู้เล่าเรื่องราวต่างๆของเรื่อง ตั้งแต่ต้นเรื่องกับตอนจบเรื่องเหมือนกับ คนที่เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นชายแก่ๆนะฮะในขบวนการคาโคเรเจอร์อีกด้วย แต่ผมจำชื่อตัวละครนั้นไม่ได้นะครับ ผมก็เลยดูไปแล้วก็นั่งคิดไปว่า ผมดูมาสไรเดอร์จริงๆใช่ไหม จะเป็นแนวเซนไตก็ไม่ใช่ จะเป็นแนวไรเดอร์ก็ไม่เชิง ไม่รู้ว่าผู้สร้างหรือผู้เขียนบทจะให้มาสไรเดอร์เซเบอร์ไปทางทิศทางไหนกันแน่ ผมยิ่งดูก็ยิ่งสับสน เหมือนเขาเอาความเป็นเซนไตมารวมกับมาสไรเดอร์แล้วเอามายำรวมกันยังไงอย่างนั้นเลย บางทีก็เดาไม่ออกว่าผู้สร้างจะทำมาสไรเดอร์เซเบอร์ไปทางทิศทางไหนกันแน่ เอาจากใจผมเลยนะครับ คือผมว่าผู้สร้างหรือคนคิดบท คนคิดเนื้อเรื่อง ผมอยากให้มันชัดเจนไปทางใดทางหนึ่งไปเลย ไม่ใช่ว่าจะเอาจุดเด่นของเซนไตมาใส่ในมาสไรเดอร์แบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยมีเอกลักษณ์ในตัวเองเท่าที่ควร มันดูไม่ค่อยน่าจดจำ แต่ถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องและความน่าติดตาม ผู้สร้างเขาก็ มีเรื่องราวที่พยายามที่จะให้คนดูติดตามในตอนต่อไปที่เรียกว่าการทิ้งปมในแต่ละตอนที่ให้มีความน่าติดตามมากยิ่งขึ้นอันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าคนเขียนบทคิดเนื้อเรื่องค่อนข้างน่าติดตามขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นความทรงจำของโทมัส มาสไรเดอร์เซเบอร์รุ่นแรกหายไปไหนคาลิเบอร์ตัวจริงเป็นใครทำไมถึงหักหลังพวกพ้องก็ต้องรอติดตามกันเรื่อยๆนะฮะมาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ในเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างกันบ้างนะครับว่าจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างมาที่คนแรกเลยที่ชื่อ Facebook ว่าบอนบอลพ่อตั้งให้ได้บอกว่าตอนที่ 35 จะมีหุ่นยนต์รวมร่างกับสัตว์ประจำตัว อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าหนุกดีแปลกใหม่ฮาค่อยๆไล่ความฮาไปก่อนตึงเครียดยังมีอีกหลายอย่างให้คอย ติดตามเรื่องปริศนาให้รอไขความกระจ่างนะฮะ แล้วก็วงเล็บบอกว่าจะมาแบบเดิมๆก็น่าเบื่อจะตายก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้ถือว่าสนุกมากๆเลย ปลอ ของออกใหม่เพียบออกเมื่อไหร่ก็จะซื้อเมื่อนั้นน่าติดตามดีโดยรวมให้เต็ม10ให้เกินกว่านี้ยังได้นะฮะอันนี้คืออาจจะชอบในส่วนของเซเบอร์นะฮะก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะฮะอันนี้คือยอมรับมากๆแล้วก็สุดท้ายนะฮะคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์นะฮะบอกว่าอารมณ์เหมือนดูเรคิวฟอร์สหรือไม่ก็ริวเคนโดนะฮะอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะว่าอาจจะไปคล้ายกับ2เรื่องนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับที่ได้ดู มาสไรเดอร์เซเบอร์และที่ได้เข้ามาเม้นในเพจนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นแบบไหนก็เข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องเลิฟการ์ตูนกันเยอะๆนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ